สวัสดีครับ ผมหนุ่ม Paisarn Technic ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาลองนะครับลำโพงครับ Edition นะครับขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ รุ่นนะครับ อี ดี เอส ครับ หกห้าจุดสอง ให้ฟังเสียงกันนะครับ ลำโพงตัวนี้อย่างที่แนะนำไปแล้วนะครับว่าเป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับเป็นโครงสร้างหล่อนะครับ แล้วก็วูฟเฟอร์เป็นโครงสร้างหล่อนะครับ แล้ว tweeter เป็นแบบ silk dome นะครับ แล้วก็มี passive นะครับที่น่าใช้เลยทีเดียว วันนี้นะครับผมจะลองครับทดลองกับลำโพงทดลองกับ power ของ เจ วี ซี ครับ ซึ่งเป็น class AB ผมทดลองแล้วปรากฏว่านะครับ ผมว่านะครับ เสียงมันดีมากนะครับ แล้วก็นะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ กับ การนะครับฟังเสียงครับ ลำโพง Edition นะครับ กับการลองนะครับ กับการลองกับ Power Amp นะครับของ เจ วี ซี นะครับ เจ วี ซี ตัวที่เราลองนี้นะครับก็ เป็น เจ วี ซี สอง Channel นะครับสอง Channel นะครับของ เจ วี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นนะครับ เค ดี สามสองศูนย์สอง เป็น class AB ครับแบรนด์ญี่ปุ่นแท้ๆ แบรนด์ เจ วี ซี ผมลองประกบคู่นะครับ แล้วลองดูผมรู้สึกว่าเสียงมันดีมากครับ เลยอยากจะลองให้ท่านฟังครับ รีวิวให้ให้คุณดูครับว่าลำโพงเจ้า Edition เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยเสียงมันดีจริงๆนะครับ ที่บอกว่าเป็นโครงสร้างหล่อนะครับ แล้วก็นะครับ งานสวยแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าสวยแต่ตัวนะครับ งานดีด้วยนะครับ กับ passive นะครับที่ดูโดดเด่นนะครับหรูนะครับมีคุณค่ามากๆเลยนะครับ อะไรดีครับ เดี๋ยวนี้หาแบบนี้หายากขึ้นยากนะครับ เนื้องานอย่างที่บอกว่าเนื้องานการประกอบต่างๆ มันดีจริงๆครับ ดีอย่างเดียวไม่ได้ครับ เราต้องฟังเสียงดูด้วยครับว่าน้ำเสียงเขาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนะครับ ครับผมฟังดูแล้วนะครับก็คือเรียกว่านะครับเก็บไว้คนเดียวไว้เก็บไว้คนเดียวฟังไม่ได้ครับต้องมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับท่านนะครับที่ อยากจะทดลองฟังเสียงครับสามารถมาทดลองฟังเสียงได้นะครับที่ผมนะครับเฮียหงวนร้าน Paisarn Technic ครับหรือว่านะครับสนใจก็สั่งซื้อได้ครับราคาไม่แพงนะนี่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลดราคานะครับจากปกติเราติดตั้งหน้าร้านอยู่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้เราลดราคาปกติขายขายส่งนะครับเพื่อให้ท่านไปติดตั้งเองในราคาเพียง ห้าพัน ในราคาเพียงครับจาก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสนใจลำโพงดีๆแบบนี้คุณภาพนี้และเสียงขนาดนี้นะครับ ก็ทักทายกันมาได้นะครับวันนี้ผมยังหวนนะครับก็ขอจบรีวิวครับ แต่เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ